ไปเกิดเป็นสุนัข แย่เลยนะครับ เห็นมาได้อัตภาพเป็นมนุษย์แล้ว มาทำอีท่าไหนไม่รู้ แต่ไปเกิดต่ำกับมนุษย์นี่โอ้แย่ไปเกิดเป็นเปรตเป็นสัตว์นรกโอ้ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลย เออถ้าเป็นเกิดเป็นเทวดาเออยังคุ้มหน่อย เกิดเป็นพรหมก็ยังคุ้มหน่อย แต่ที่มาวันนี้ไม่ไม่ไม่แนะนำให้ไปเกิดพวกนั้นนะครับ แต่เดี๋ยวจะบอกว่าจะต้องทำยังไงนะ ขอไปนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงเนี่ยก็อยากจะบอกว่า เรื่องธรรมะกับชีวิตเนี่ยมันจำเป็น จำเป็นสำหรับสำหรับคนในยุคสมัยนี้ นะ เอ่อ ธรรมะคือความดีงามความถูกต้องชอบธรรม หรือความยุติธรรมก็สุดแท้แต่มันแปลได้หลายอย่าง ชีวิตคือความเป็นอยู่ ทุกคนที่เกิดมาเนี่ยต้องการความเป็นอยู่ที่สะดวก สบายใช่ไหมครับ ต้องการความเป็นอยู่ที่มีความสุขใช่ไหมครับ สะดวกสบายและ ชีวิตที่เป็นสุขใครๆก็อยากได้ แต่พอเรามองไปรอบๆปรากฏว่า ทำไมบางคนมันทุกข์เหลือเกินอ่ะ ทำไมบางคนโอ้โหมีชีวิตนี่มัน อุปสรรคปัญหามันมากมายเหลือเกิน นะความสุขก็ไม่มีก็เพราะเขานำพาชีวิตไปไม่ถูกทาง อาจารย์เป็นเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็เลยคิดว่าทำไมเขาจึงนำพาชีวิตไปไม่ถูกทางก็เพราะว่าเขาพัฒนาปัญญามา ได้เพียงขั้นต้นปัญญาทางโลก ปัญญาที่เกิดจากการฟังการอ่าน เขาเรียกสุตตมยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการคิดพิจารณาวิเคราะห์วิจัยเขาเรียกว่าจินตามยปัญญา ทางโลกเนี่ยเอาจนสูงสุดได้จบปริญญาเอกเขาก็นึกว่าสุดยอดแล้ว นั่นเลยคือความหลงสุดๆเลย เพราะไอ้ความจริงที่เข้าถึงด้วยปัญญาทางโลกเนี่ยมันเป็นความจริงชั่วคราว นะพอการเวลาเปลี่ยนไปแล้วมันไม่จริงแล้ว ผู้บรรยายได้มีโอกาสไปบรรยายในคุกในตารางไปบางขวาง ไปเจอคนที่มีปัญญาสูงสุดทางโลกนำตัวเองไปเป็นนักโทษอยู่ที่นี่ เพราะใช้ปัญญาทางโลกในส่องนำทางชีวิตมันผิดไปหมดเลยครับ เหมือนข่าวที่ออกทุกวันนี้ที่เราเห็นจากจอโทรทัศน์เห็นแล้วสงสารเยาวชน ไม่คิดตำหนิแต่สงสารที่ว่า เขาพัฒนาปัญญาไม่ถูกทาง เขาใช้ปัญญาตัวนั้นส่องนำทางชีวิตก็จึงไปสู่ความวิบัติ แต่มนุษย์เนี่ยมีปัญญาที่จะเข้าถึงเนี่ยสามระดับ ปัญญาสูงสุดที่เขาเรียกว่าภาวนามยปัญญาภาวนาคือพัฒนาจิต ปัญญาตัวนี้เกิดที่จิต ทุกคนก็มีจิตที่นั่งอยู่นี้ยังไม่ตายไปไหนยังมีจิต พัฒนาจิตให้เกิดปัญญาสูงสุด แล้วใช้ปัญญาสูงสุดเนี่ยส่องนำทางให้กับชีวิต สะดวกราบรื่นและมีความสุขครับ เนี่ยก็จึงบอกว่าอย่างนี้นะครับ โลกที่เรามาเกิดเนี่ยมันเป็นสถานที่ให้ชีวิตได้มาเกิดขึ้น ในทางวิทยาศาสตร์ที่เราเรียนมาชีวิตก็มี ชีวิตที่ประกอบขึ้นด้วยรูปอย่างเดียวต้นไม้อย่างเงี้ย นะ ชีวิตที่ประกอบขึ้นด้วยรูปและนามเช่นสัตว์หรือคนหรือมนุษย์เนี่ย มันมีทั้งรูปและนามรูปก็คือร่างกายเนี่ยส่วนนามก็คือจิตใจเนี่ย มันมี body และมี mind มีร่างกายมีจิตใจ เนี่ยก็เป็นเป็นเป็นสัตว์เขาถือว่าเป็นสัตว์ ยังมีอีกพวกหนึ่งทางวิทยาศาสตร์ที่เขาศึกษาชีวิตที่มีตัวเล็กๆมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเขาเรียกจุลินทรีย์ แต่ในทางพุทธศาสนาเขาเอาสองแบบคือพืชหรือสัตว์แค่นั้นเองเพราะพวกนี้สามารถจะมองเห็นด้วยตาเนื้อตาหนัง ก็มาดูใช้ตาเนื้อตาหนังดูเนี่ยก็พบว่า สัตว์ที่เป็นมนุษย์คือรูปนามที่เป็นมนุษย์เนี่ยมีจริงครับ ตานี่เห็นได้ <laughs> ต้องมีจริงอ่ะ พระเจ้าโคดมก็พูดไว้ถูกว่ามนุษย์เนี่ยมีจริง เอเราอาจารย์ในฐานะเป็นเป็นนักวิทยาศาสตร์ แล้วก็ไอ้มนุษย์ที่มันมองด้วยตาไม่เห็นน่ะ พวกบังบดน่ะ เราว่าไม่มีจริงเหรอ มีจริงครับ <laughs> พวกบังบดมีจริงครับ คนที่จะเข้าถึงมนุษย์กายละเอียดหรือกายทิพย์ได้เนี่ย ต้องพัฒนาจิตให้มาถึงระดับหนึ่งแล้วเอาพลังงานจิตเนี่ยไปใช้แล้วมันจะเข้าถึงได้ มนุษย์บังบดมีจริงครับ หรือสัตว์เดรัจฉานเรามองด้วยตาเนื้อตาหนังเออมีหมูมากาไก่นี่เราก็ พิสูจน์ได้ว่ามีจริงเอาแล้วสัตว์เดรัจฉานกายทิพย์อย่างพญานาคเนี่ย พอถามว่ามีจริงไหม ผู้บรรยายบอกมีจริงครับ แต่การจะเข้าถึงไอ้สัตว์กายทิพย์เดรัจฉานกายทิพย์ต้องใช้พลังงานจิตที่พัฒนาดีแล้วไปสัมผัสครับเขาเรียกว่าตาทิพย์อทิพย์จักขุ นะจะไปดูมนุษย์บางบทก็ต้องใช้ทิพจักขุ เว้นไว้แต่ว่าถ้าสัตว์เดรัจฉานกายทิพย์หรือมนุษย์กายทิพย์เขาเนรมิตกายหยาบมาให้ตาเนื้อตาหนังสัมผัสได้นี่ก็เป็นอีกเรื่องนึง ผู้บรรยายไปอุดร นี่ขอนแก่นนะที่ไปอุดรวันนั้นมาลงที่อุดรก็ไปที่คำชะโนด ไปดูซิว่าพญานาคมีจริงไหมเอามีจริง ผีดุตรงนั้นน่ะพอใกล้ค่ำเลยคนหนีออกหมดเลยบริเวณนั้นไม่อยู่แล้วผีดุจริงๆไม่ใช่หรอกพญานาคกายทิพย์นะ สัตว์เดรัจฉานก็เนรมิตมาเป็นคนก็ได้แต่เราไปเรียกเขาเป็นผี เนี่ยมีจริงนะ เพราะฉะนั้น ผู้บรรยายบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าวันนี้จะพูดเรื่องจริงแต่ขอว่าท่านอย่าปลงใจเชื่อ แต่เมื่อใดท่านไปพัฒนาจิตตนเองจนเข้าถึงอภิญญาห้าตาทิพย์ หูทิพย์รู้ใจคนรู้กำเนิดผลละแสดงฤทธิ์ได้แล้วจึงปลงใจเชื่อหรือไปพัฒนาจิตจนเข้าถึงวิปัสสนาญาณหรือญาณทั้งสิบหกตัวแล้วท่านจะเชื่อ ต่างๆเหล่านี้มีจริง เอาละทั่วๆไปถ้าสุตตกจินตามยปัญญาปัญญาทางโลกที่เขาพัฒนากันเนี่ยเขาก็เห็นว่าเออมนุษย์มีจริงเดรัจฉานมีจริงเป็นสัตว์กายหยาบ เอาและไอสัตว์กายทิพย์เช่นเปรตอสุรกายสัตว์นรกเทวดาพรหมไม่มีครับ เป็นที่น่าเสียดายมากๆเลย วันก่อนนี้ผู้บรรยายไปบรรยายที่มหาจุฬา เป็นเป็นมหาวิทยาลัยของสงฆ์ มีสองมหาลัยมหามงกุฎกับมหาจุฬา ไปบรรยายที่มหาจุฬา ก็มีอาจารย์ท่านด็อกเตอร์ ท่านก็มาบอกกับผู้บรรยายบอกว่าเออเดี๋ยวผมจะต้องไปกรุงเทพ เราก็ถามว่าอาจารย์ไปทำไม ไปไปบอกเพื่อนมันไม่เชื่อว่าเทวดามีจริง บอกอ้าวก็ในเมื่อเขาไม่เชื่อแล้วก็เป็นเรื่องของเขาทำไมอาจารย์จะต้องไปบอกเขาด้วยล่ะ ผมต้องไปบอกเพราะมันเป็นเพื่อนผม เป็นเจ้าอาวาสวัดจุดจุดจุดพูดไม่ได้ <laughs> ดังมาก บอกว่าเทวดาไม่มี และไอ้ฆราวาสที่เข้าไปในวัดนั้นมันก็หลงกันหมดเลย บอกเทวดาไม่มีทั้งๆที่บอกมีจริง ผู้บรรยายบอกท่านทุกท่านที่นั่งในห้องนี้นะเข้าฌานได้แล้วออกจากฌานทิพจักขุเกิดโดยอัตโนมัติ มีจริงครับ เห็นไหมสัตว์กายทิพย์เทวดาพรหมก็เห็นหมดนะ นรกเปรตอสุรกายก็เห็นหมด เนี่ยมีจริงครับแต่มันสัมผัสไม่ใช่ระบบประสาทมันใช้จิตที่พัฒนาดีแล้วไปสัมผัส จิตก็เป็นพลังงานเหมือนพลังงานไฟฟ้าแต่ความถี่คลื่นมันละเอียดแค่นั้นเอง เนี่ยต่างๆเหล่านี้นะผู้บรรยายก็มั่นใจเลยว่าใช่เลย เดี๋ยวนี้ไปบรรยายที่ไหนก็คนก็มาอย่างคราวที่แล้วก็มาจากเยอรมันก็มี มาฟังบรรยายยอมเสียเครื่องค่าเครื่องบินมาฟังคำบรรยาย นี่มาจากทางไกลก็อนุโมทนาด้วยนะ ตอนนี้ไอ้โลกที่มนุษย์ไปเกิดเนี่ย โลกเราเนี่ยมีมีมนุษย์ท่านก็ยอมรับเพราะท่านก็เห็นน่ะพูดคุยกันได้เนี่ย ตอนนี้พระพุทธเจ้าโคดมบอกว่าเออยังมีอีกทั้งหมดมันมีสี่ทวีป ที่มนุษย์ไปเกิดอย่างพวกเราเนี่ยเขาเรียกว่าชมพูทวีป มนุษย์พวกเราก็เรียกชมพูทวีปแล้วอีกสามทวีปที่เหลือล่ะ อมรโคยานทวีปอุตรกุรุทวีปปุพพวิเทหทวีปไม่มีหรือ ผู้บรรยายในเป็นนักวิทยาศาสตร์สงสัยเสมอว่าเอ๊ะจริงเปล่าเนี่ย จนมีอยู่วันหนึ่งตอนนั้นหลังจากมาเป็นอาจารย์สึกมาแล้วเป็นฆราวาสก็นั่งเข้าฌานก็ไปเห็นไอ้มนุษย์สามนิ้วเนี่ย นิ้วมือก็มีข้างละสามนิ้วเท้าข้างละสามรวมแล้วสิบสองนิ้วแต่ความรู้เขาเก่งกับเรามาก แต่ไม่ได้สงสัยว่าเขาเขาเรียกมนุษย์พวกนั้นไม่ได้สงสัยเพราะสงสัยด้านวิทยาศาสตร์ เขาใช้ไอ้แสงสว่างเนี่ยโดยไม่ต้องต่อสายเทคโนโลยีไร้สายเขาเก่งกับเรามาก แล้วมนุษย์พวกนี้เราก็ไม่ได้ถามว่ามันเป็นมนุษย์เขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยอย่างน้อยก็เห็นว่าชมพูทวีปมีอยู่ แล้วก็มนุษย์สามนิ้วนี่ก็มีอยู่มันอยู่ดาวดวงอื่นไม่ใช่อยู่ ดาวเราเนี่ย เนี่ยก็เห็นว่าเออมันจริงอ่ะมันจริง เพราะฉะนั้นอีกสองทวีปก็เลยไม่สนใจเช่นเดียวกันนะ พระพุทธเจ้าท่านพูดถึงเรื่องจาตุมหาราชเนี่ย ที่เป็นเทวดาผู้ใหญ่ชั้นชั้นสูงกับมนุษย์หนึ่งชั้นเนี่ยท่านจาตุมหาราชิกาเนี่ย ผู้บรรยายไม่ไม่สงสัยเพราะอะไร วันดีคืนดีวันนั้น <laughs> เหนื่อยพาฝรั่งไปเที่ยวน้ำตกแม่ยะ กลับมาก็นั่งมันจะเย็นแล้วก็นั่งก็นั่งลืมตาโอ้โหมาเป็นขบวนเลยเทวดา แต่มันมีเทวดาผู้ใหญ่คนอยู่ข้างนอกขบวน เอ้เราก็ถามใครอ่ะ <laughs> ด้วยลืมตาเนี่ยก็ถามว่าใครอ่ะ ทัตตรส ทัตตรสนี่เป็นหนึ่งในสี่